สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลิทเอลินก็จะส่วนทุกคนมาเห็ดบัสเบิร์นซีดเค้กกินไปพร้พอมๆกันเลยเนาะทุกคนเนาะบานเขาก็จะฮองว่าซีดเค้กหน้าไม้นั่นเองนะทุกคนเนาะเห็ดกระไบ้ยากเนาะทุกคนเห็ดง่ายๆเขาก็ไปลงเห็ดพร้พอมๆกันเลยขั้นตอนที่อื่นเขาก็จะมาเอากระดาษไข่ลองอพิมพ์ให้ทัวไปซีเลยนะทุกคนเนาะ เด้แล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็จะพักตาไว้วันนี้เราก็จะมาตีครีมชีสเนาะก็จะใส่ครีมชีสลงไปน้ําตาลลงไปแล้วก็ตีครีมชีสเลยน้ําตาลให้เข้ากันดีละเอียดเลยทุกคนตีจนแบบว่าน้ําตาลเขาละลายเลยเนาะทุกคนเนาะส่วนผสมมะมมวงเอลิดเอลินก็จะเขียนไว้ให้หน้าคิดเด้อทุกคนตีให้น้ำตาลละลายดีแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาก็จะใส่วิตปิ้งครีมลงไปเลยเนาะทุกคนเนาะตามด้วยวานิลลาและ แป้งนี้มามงเอลิตเอลินใส่แป้งเค็กเนาะทุกคนเนาะะมามงเอลิตเอลินบุมีแป้งซาลี่มามองเอลิตเอลินก็เลยใส่แป้งเค็กแทนเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยทุกคนหลังจากคนเข้ากันดีแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาใส่ไข่ไก่เนาะทุกคนเนาะไข่ไก่ก็จะใส่ซ้าหน่วยแล้วเขาก็จะแบง่งใส่ทเทอร์เรนวยแล้วตีทเทอร์เรนวยไปเลยเนาะทุกคนเนาะ ตีไข่ไก่ให้ละเอียดดีเข้ากับเนื้อครีมเลยนะทุกคนเนาะใส่ไข่ไก่ครั้งที่สามลงไปเลยทุกคนแล้วก็ตีให้เข้ากับเนื้อครีมดีเลยนะทุกคนเข้ากันดีแล้วเรียบร้อยแล้วมันก็นจะเปลี่ยนไม้พายมะขุนให้เนื้อเนียนเพิ่มขึ้นอีกตืมนะทุกคนเนาะให้เนื้อ,อ พิมพ์ก็เฮาเป็นลักษณะแบบนี้เลยได้แล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เฮาขจีมะเทโลนพินเลยนะทุกคนเนาะเทใสพินแล้วเรียบร้อยแล้วมามองเอลิทเอลินก็จะใสไม้แบบสีมะขนนลายองอากาศนะทุกคนเนาะ แล้วเขาก็จะขออีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนนาะเพื่ออะไรฟ่งอากาศอีกครั้งเนาะแล้วเขาออก็เอาเข้าเตาอบเลยมามองเอลิธเอลินก็ใส่ไฟอยู่ที่โซ่งร้อยองศาอบไปประมาณ4 5 5 0นาทีเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ได้แล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาขึ้นมาพักปะไว้ให้เย็นเลยเนื้อเด้งดิ่งขนาดเนาะทุกคนเนาะหรือว่าทุกคนจะอ่าลัางจากเนื้อครีมเย็นตัวแล้วจะเอาไปเก็บไว้ตู้เย็นก็ได้เนาะทุกคนเนาะตอนนี้ซีสเค้กหน้าไม้ข้งเห่ามันก่ เย็นเสร็จตัวดีลงแล้วนะ้องมามองเอลิเลลินก็จะเอาออกจากพิ่ินแบบนี้เลยทุกคนแล้วเขาก็จะจัดใส่จานหรือว่าใส่ท้าแบบให้สวยงามแบบนี้เลยน้ะทุกคนเนาะวันนี้มามองเอลิเลลินก็จีอ่ามาตัดให้ทุกคนเบิงเนื้อขีมทางในไปพร้อมๆกันเลยนาะทุกคนเนาะเป็นได้ทุกคนนะ่าเซฟบอลน่าเซฟขนาดเลยนาะทุกคนเนาะเนื้อขีมเนียนดีขนาดเลย เบิ่งแล้วเนื้อเนียนดีขนาดเลยเนาะทุกคนเนาะน่าเซฟขนาดเลยมาทุกคนวันนี้เฮากะจีมากินไปพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนเนะาะมามองเอลิทเอลินนีก็ติดใจขนาดเลยเนาะทุกคนเนาะซีเคก,กหนาไม่เซบขนาดเลยทุกคนแบบว่าอันนาออนละมุนลีนเลยเนาะทุกคนเนาะผู้ดใดบ่เคยกินก็ลองไปเฮ็ดกินหรือเฮ็ดง่ายๆนะทุกคนเนาะ โมมีดแป้งซาลี่มามองเอลิทเอลินก็นใส่แป้งเค็กแทนเลยเนาะทุกคนเนาะก็เห็ดใดคือกันเนาะทุกคนเนาะออกมาดูดีสวยงามแล้วก็แซ่บคือกันเลยทุกคนเห <c oughs> ็ดบได้ยากเนาะเห็ดง่ายๆทุกคนก็ลองไปเห็ดกินลองมือเด้อเพิ่ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติด like ต,ต,ตามมามองเอลิทเอลินดเด้อมามองเอลิทเอลินก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย